สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ ก็มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธิ ชาแนลนะพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวเราจะไปดู นะครับ ล่าสุดใน FC ทุกท่านนะ รถ ล่าสุดนะครับ ศาลาเป็นยังไงบ้างใน FC ทุกท่าน เราจะไปดูกันนะ ล่าสุดศาลา YouTube เอ้ยไม่ใช่ศาลา YouTube ศาลา องค์ปู่จำลอง ข่อยละลิ้นพันกันนะพี่น้อง โอ้โห เบื้องต้นสวยงามตามท้องเรื่องนะท่านผู้ชมทุกท่าน โอ้โห ดู นี่นะ FC วันนี้เรามีงานนะฮะ ก็คือเกลี่ยดินออกจาก ตรงนี้นะครับ นี่ เราจะต้องเกลี่ยดินออกจากตรงนี้นะครับ โอ้โห แต่ว่าเละอยู่พอสมควรเนาะ ดูดิ เละอยู่พอสมควรเลยนะครับ ก็ยังดีถ้าเกิดเละหมดนี่ โอ้โห งานช้างเลยนะท่านผู้ชม คือดินตัวเนี้ยมันเป็นดินที่เขาเอามา ถมเพื่อทำให้มันเป็นทาง slope ขึ้นไปนะ FC ทาง slope ขึ้น เพื่อที่จะถอยรถนะ ถอยรถขนศาลาเนี่ยแหละเอาขึ้นไปข้างบน นะครับ ในส่วนของศาลาเนี่ยจะเป็นน้ำหนักอยู่ประมาณ3ตันนะ FC น้ำหนักอยู่ประมาณ3ตัน ก็เท่ากับว่ารถกระบะ3คัน นะครับนะรถกระบะ3คัน นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ส่องให้ดูหน่อยนึงเนาะแต่ว่าไม่เข้าไปนะ FC เดี๋ยวมันเกิดอันตราย ส่องให้ดูหน่อย อ๋อเบื้องต้นยังไม่ได้ใส่ หลังคาเนาะ หลังคายังไม่ได้ใส่ใน FC ทุกท่านนะ เพราะฉะนั้นก็ รอดูว่าหลังคามันจะเป็นแบบไหน หลังคาจะเป็นเหมือนวัดที่เราเคยเห็นที่เป็นศาลาวัด ต่างๆหรือเปล่า FC เป็นกระเบื้องเขาเรียกว่านะเป็นกระเบื้องเล็กๆอะนะ สวยๆอะนะ อาจจะเป็นแบบนั้น เราก็ไม่เคยเห็นเนาะ เขาอาจจะเป็น แบบใหม่แล้วหรือเปล่าไม่รู้นะลองดูนะ FC ว่า ตัว หลังคาเขาจะใช้อะไรมาทำกระเบื้องนั่นแหละผมว่าเป็นแผ่นกระเบื้องนั่นแหละ นะ ไม่น่าเชื่อเนาะศาลาใหญ่ขนาดนี้เขาจะขนมาได้นะ แต่ว่าใหญ่อะไรจริงนะท่านผู้ชม ขนมาได้ยังไง ใหญ่เนาะ แต่เขาก็มีความสามารถเอามาได้นะท่านผู้ชม สุดยอดเลยนะ นี่เขาขนบ้านเป็นหลังก็ได้แล้วมั้งนี่ มีความสามารถเอามาได้ยังไง นะแต่ว่ามันก็แข็งแรงเนาะ คือถ้าขนมาขนาดนี้ถ้าเกิดโครงสร้างหรือว่าทำไม่ดีเนี่ย มันอาจจะโยก หรือว่า เอียงหรือ พัง นะครับแต่นี่คือผมดูแล้วคือน่าจะแข็งแรงน่าจะเขาเชื่อมกันดีนะเขาทำมาเพื่อสำหรับเคลื่อนย้ายโดยเฉพาะเลยนะ FC โอ้โหแจ๋ว นะ วันนี้งานของเราก็คือเกลี่ย นี่นะ เกลี่ยดินออกจากตรงนี้นะ FC ทุกท่านนะ เกลี่ยดินออกจาก บันไดนะครับแล้วก็เอารถไถ เกลี่ยดินพวกนี้นะครับ จริงๆอ่ะ ดินเดิมมันมีอยู่แล้วนะดินเดิมก็คือตรงเนี้ยดินเดิมเนี่ย ดินเดิมนี่ก็คือมันแน่นดีนะ FC ถ้าเกิดมีการเอาดินใหม่หรือถมที่มาใหม่นะมันจะทำให้เฉอะแฉะแบบนี้แหละ ถ้าดินเดิมจริงๆมันโอเคมันไม่เฉอะแฉะนะครับ แต่ทีนี้มีดินใหม่มาก็เรียบร้อยเลยเฉอะแฉะนะ FC นะ นี่นะเบื้องต้นก็สวยงามนะ ศาลาไม่รู้ว่าอันทางทีมงานช่างเขาจะมา เริ่ม ใส่หลังคาวันไหนเนาะ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะ FC ทุกท่านนะ แต่ว่าดูแล้วเบื้องต้นนะ เอามาได้ยังไงยังงงอยู่เลยนะ FC ทุกท่านไม่ใช่ศาลาไม่ใช่เล็กๆนะใหญ่มากเลย ตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะ ศาลาคงจะเล็กๆเนาะคงจะไม่เต็มพื้นที่ที่เราทำฐาน นะฐานที่เราทำเนี่ยผมคิดว่าศาลาไม่น่าจะ เต็ม น่าจะเล็กๆสำหรับวางองค์ปู่ ที่ไหนได้พอศาลามาเต็มเลย FC เต็มฐานเลย นะครับเต็มฐานพอดีเลยนะตรงกันกับบันไดเลย นะโอ้โห เขาก็เอามาได้เนาะ ไม่อยากจะเชื่อเลย นะเอามาได้นะฮะท่านผู้ชมทุกท่าน เต็มเลยนะ นี่นะศาลาองค์ปู่จำลองนะ FC ทุกท่านนะ ตรงนี้มันก็จะเละๆหน่อยนึง เดี๋ยวเราไปดูองค์ปู่จำลองหน่อย แล้วก็ทำเอาองค์ปู่จำลองมาแปะใส่ ข้างใน เดี๋ยวเรามาดู นี่นะ FC องค์ปู่จำลองนะ เดี๋ยวถอยออกห่างๆหน่อย ถอยออกห่างๆหน่อย นี่องค์ปู่จำลองนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปแปะ ใส่ตรงบริเวณศาลาเนาะ นี่ฮะ องค์ปู่จำลอง สวยงามนะท่านผู้ชม เอามาแปะใส่ในศาลานี้จะเป็นยังไง นี่สวยงามตามท้องเรื่องนะ FC โอ้โห ไม่รู้ว่าเศียรองค์ปู่หรือตรงบริเวณหน้าองค์ปู่จะหันไปทางไหนนะ แต่ผมบอกเลยว่าสวยนะ ถ้าองค์ปู่เข้าไปอยู่ข้างในน่ะ สวยนะ FC สวยงามตามท้องเรื่องนะ ในส่วนของพี่เหน่งก็รอหลังคาเนาะ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เหลือแค่หลังคามานะ FC ถ้ามีหลังคานี่ก็คือจบ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ดินมันก็จะเละๆนิดนึงนะท่านผู้ชมทุกท่าน ดินมันเละนิดนึงนะ เดินไม่ได้ตรงนี้ เพราะว่าอยู่ในกำลังก่อสร้างอยู่ใน FC ทุกท่าน ถ้าเกิดทุกอย่างลงตัวเรียบร้อย ผมว่าน่าจะสวยเนาะ คือผมบอกตรงเลยนะว่า ตรงเนี้ยที่อยู่ตรงเนี้ย มันเหนือชั้นกว่าที่อยู่กกอก เพราะอะไร เพราะลุงป้าคิดอะไรก็สามารถทำได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าหลังคาจะล้ำออกไปถนน ไม่ต้องกลัวว่าจะทำบ้านนะ ทับเสาไฟหรืออะไรก็ตาม ไม่ต้องกลัวว่าจะล้ำเขตทางหลวงนะ เพราะอะไร เพราะมันเป็นที่โฉนด เป็นที่ส่วนบุคคลนะ คือมันกว้าง มันจบปัญหา ก็คือลุงป้าทำได้เลยตามใจที่ตัวเองคิด ตัวเองอยากทำอะไรคือทำได้เลย เป็นที่ของตัวเองแล้วทีนี้นะ ที่ผ่านมาที่อยู่กกอกคือทำอะไรนี่ สมมติว่าจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะ ยากมาก แล้วก็กลัวมาก กลัวจะโดนร้องเรียนโน่นนี่นั่นนะครับ มาอยู่ตรงเนี้ยคือจบปัญหาเลยนะครับ มันได้ดังใจนะ FC อยู่ตรงนี้เป็นที่โฉนดนี่คือสบายใจสุดนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่าน เดี๋ยวเราก็มารอดูองค์ปู่อยู่ข้างในศาลาจะเป็นยังไง ไปดูนะ